หางหนึ่งไปเฮ็ดหางกับ
สวัสดีครับพบกับช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับวันนี้ผมจะพามาดูขั้นตอนการติดตั้งพลังงานแสงโซล่าเซลล์นะครับ แผง mono นะครับ3แผงเนาะว่ามันจะไรดี ตอนนี้ผมอยู่กับช่างสองนะครับทีมงานติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
อยู่กับช่างดิดเนาะ
ครับช่างครับ
มากันสองท่านนะครับวันนี้
ครับ
ช่างสองกับช่างดิดนะครับทีมงานโซล่าเซลล์จากปางกูนะครับศรีสะเกษเนาะ เดินสายทั่ว ราชอาณาจักร
ครับ
วันนี้นะครับขนอุปกรณ์มาติดตั้งแสงโซลาร์เซลล์ให้นะครับในฟาร์ม เนาะเป็นชุด3แผงนะครับชุด3แผง ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ ช่วงนี้กำลังทำอะไรครับ
ประกอบกล่อง control ครับ
เป็นกล่องควบคุมแผงเนาะ
เป็น ใช่ครับผม
แผง
มีกันฟ้าผ่าเสร็จแล้วก็มีเบเกอร์ครับ
อ๋อ
ครับผม ลักษณะหน้าตากล่องครับ
พอได้ พลังงานแสงอาทิตย์มันจะปั่นไฟมาเก็บไว้ตรงกล่อง control นี้
ไม่ได้เก็บครับ
ไม่ได้เก็บเนาะ
ส่งตรงลงที่ปั๊มเลยครับ ในลักษณะถ้าเป็น เทคโนโลยีทุกวันนี้ก็เรียก real time ครับ
ครับ
เพราะถ้าผลิตไฟได้เท่าไหร่เขาก็จะส่งลงไอตัว submerse เท่านั้นเลยครับ
อ๋อ
เราสังเกตดูที่น้ำไหล
ครับ
ถ้าเรามือไปบังที่แผงน้ำจะไหลน้อยลงเพราะว่าเขาผลิตไฟได้น้อย ถ้าเอามือออกปุ๊บแล้วน้ำจะไหลแรงกว่าเดิมครับเพราะว่าเขาผลิตไฟได้เยอะ
อ๋อ แสดงว่าแสงอาทิตย์มันลงมาก็เป็นตัวนี้ก็จะแปลงไฟไปเลยเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ไม่มีเก็บครับครับเป็นกล่อง
โอเค
control
เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะครับช่วงนี้ให้ช่างสองทำงานไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม โอเคครับ
ตัวนี้นะครับเป็นโครงนะครับเป็นโครงสำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โครงนี้โครงเหล็กนะครับก็ติดตั้งได้ประมาณ3แผงนะครับตัวนี้ออกแบบมา3แผงนะครับ ช่วงนี้ช่างดิดเนาะ ทีมงานก็กำลังติดตั้งประกอบอยู่นะครับ ช่างดิดทำอะไรครับ
พันเกลียว ต่อ
ท่อ PVC
พันเกลียวเนาะ
ครับ
ตัวนี้มันกันน้ำเป็นไหมครับ เป็นตัวกันน้ำเนาะกันน้ำซึมเป็นไหม
ครับ
แม่น
เกลียวกัน
แมนครับ
ครับกันน้ำซึมครับ
น้ำนะครับ ตัวนี้เป็นท่อที่เขาจะ
ให้แน่นก็เก่าครับหัวหน้า
ย้อนลง
ลงไปแมนครับผม
มาดานเนาะต่อกับ submerse เนาะตัวนี้เนาะ
แมน
ต่อกับ submerse เดี๋ยวนะครับ
ครับต่อกับตัว submerse ลงไป วันนี้เราจะลงประมาณ10ท่อน9ท่อนครึ่งเลยครับอยู่ข้างบนอีก1ท่อนอีกครึ่งหนึ่งครับ
Submerse นี่เป็นแบบน้ำลึกบ่ดูน้ำลึก
ใช่ครับ submerse ตัวนี้สเปคดูดน้ำอยู่ที่46เมตรครับ
อ๋อ46 เมตร
ใช่ครับท่อออกที่2นิ้วนิ้วครึ่งครับท่อออกนิ้วครึ่งครับ
ครับผม
ครับ ตื้นกล้องครับ
เป็นแบบพิเศษเนาะเลยเนาะ
ครับผมถ้าน้ำหมดบ่อเขาจะตัดเองเขาครับกลับมาทำงานอีกครึ่งชั่วโมง
อ๋อ อ๋อจะอัตโนมัติเนาะ
อัตโนมัติครับ
ครับ ตัวนี้มันยังเนี่ย
ตัวนี้
สายไฟ
สายไฟที่เราจะลงไปพร้อมกับ submerse ครับ
ตอนนี้ต่อเสร็จแล้วเนาะ
ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่กล่อง control นิดหนึ่งครับ
มีแต่
ต่อกันฟ้าแล้วก็ต่อเข้าเบรกเกอร์ครับ
มีเบเกอร์ด้วยเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องดูนะครับมีเบเกอร์
ใช่ครับ แล้วก็
ตัวนี้มีสายดินนะมั้
มีครับมีครับ
ป้องกันไฟดูดไฟช็อตมีเนาะ
มีครับมีครับมีสายดินให้เรียบร้อยครับครบ
มีนะครับ มีระบบ safety เนาะ
ครับผม ครบสำหรับระบบนี้
เดี๋ยวพาไปดู submerse นะครับเนาะ
ครับตัว submerse
ตัวนี้เป็น submerse นะครับ
ครับตัวนี้เป็นแฮนดูโรครับผม750 วัตต์ตัวนี้ไซส์ 3S ครับ
ครับ
3S
ดูดน้ำลึกโดยตรงเนาะ
ครับผมใช่ครับ46 เมตรครับ
ครับ
สเปคในการดูด
46 เมตรนะพี่น้อง
ครับวันนี้เราจะลงประมาณ40 เมตรจะได้น้ำอยู่ที่3 คิวครับผม
ตัวนี้เขารับประกันกี่ปีครับ
ตัวนี้รับประกัน1 ปีครับผม
1 ปีเนาะดูได้ทั้งวันไหมหรือว่าจะไง
ดูได้ทั้งวันครับถ้ามีแดดนะครับ
ถ้ามีแดดมันก็ทำงานเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้าน้ำหมดเนี่ยมันจะตัด
ถ้าน้ำหมดเขาจะตัดการทำงานของเขาเองอัตโนมัติครับ
อัตโนมัติเนาะ
ครับผมคือฟรีได้
ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะช็อตพังเนาะ
ใช่ครับผมก็เขาจะ restart ใหม่อีก30 นาทีครับผม
ครับผม
restart ตัวเขาเอง
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมพามาดูอีกรอบนะครับ อันนี้ผมอยู่กับช่างสองนะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนครับเนี่ย
ขั้นตอนที่จะหย่อน submerse แล้วครับ
ถึงขั้นตอนที่จะหย่อน submerse ลงในบ่อบาดาลเนาะ
ใน ใช่ครับ
ก็คือเราประกอบเสร็จหมดแล้วเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ต่อสายไฟ
ครับผม
ต่อที่ติดตั้งเรียบร้อย
ติดตั้งเรียบร้อยเหลือเอาแผงขึ้นโครงโครงจัดตั้งไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ครับขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญไหมเนี่ย
กล่องไฟ สำคัญครับนี่สำคัญมากเลยครับ
เป็นหัวใจสำคัญเลยเนาะ
ใช่ครับผม
submerse ตัวนี้หลุดโดนน้ำลึกได้
46 เมตรครับ
46 เมตรเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะหย่อนลงไปเนาะ
ครับ
ต้องมัด ด้วยเชือกอะไรครับ
ต้องมัดเชือกให้ดีไอ้ตัวนี้เขาเรียกเชือกทะเลครับเชือกทะเล
เป็นเชือกทะเล
ครับมีความคงทนเหนียวคงทนครับ
อ๋อครับ อันนี้มันจะกันน้ำได้ดีเนาะ
ใช่ครับผม
น้ำเค็มก็กันได้
นี่ ใช่ครับโอ้เชือกอยู่ข้างล่างไม่มีผุครับ
เชือกทะเลอยู่แล้วเนาะ
ครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวรอดูนะครับเราจะหย่อนลงไปนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังจะหย่อนเนาะ
ครับใช่ครับ
หย่อนลงไปเลยครับ หย่อน submerse นะครับ
ครับหย่อน submerse เราก็ล็อกสายไปเป็นช่วงเป็นช่วงครับ
ล็อกสาย
ล็อกสายใช่ครับผมสายไฟ
ไฟป่ะ สายไฟกับเชือกเนาะ
ครับผมสายไฟกับเชือกเราล็อกไปเป็นช่วงเป็นช่วง
อ๋อ แสดงว่าทำคนเดียวนี่ลำบากอยู่นี่
ลำบากครับแต่
ต้องอย่างน้อยสองเนาะ
ครับธรรมดาก็2 คนขึ้นไปครับ
ครับ ต้องช่วยกันจับ
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้จะเป็นตัวล็อก
ครับผม
พี่น้องดูนะครับ
เราใช้ cable tie ครับเราไม่ใช้
ใช้ cable tie
ครับ เราจะไม่ใช้ผ้าเทปเพราะผ้าเทปพอเวลาถูกน้ำมันจะลุ่ย
อ๋อ ครับ
บ้านเฮานะครับภาษาไทยไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไร
อ๋อ เทป
มันจะหลุดนะครับ
ครับผม
ใช้ cable tie มาตรฐาน
อ๋อตัวนั้นตัวนี้เรียกว่า cable tie
แมนครับผม cable tie ครับ
ตัวนี้จะเหนียวเลยเนาะ
เหนียวครับ
กันน้ำได้พร้อม
กันน้ำได้พร้อม
<laughs> กันได้ทุกอย่างล็อกเลย
<laughs> ครับผม นี่เหนียวครับ
ครับ
ตัวนี้ใช้ได้นานครับ
ยอดสุดยอด ล็อกตายได้เนาะ
ครับผม
นี่ถือว่าล็อกตายเลยนะครับ
ใช่ครับ
หย่อนลงไปเรื่อยอ๋อ นี่ต้องหมุนเนาะ
ครับต้องหมุนครับ
หมุนเกลียวนะครับตัวนี้
หมุนเกลียวให้สุดครับ
หมุนเกลียวให้สุดเลยนะครับ
ครับให้แน่นครับ
นี่นะครับ
โอเคสวยงามครับเสร็จแล้วเราก็จะล็อก cable tie เป็นชุดเป็นชุดไปครับ
หย่อนลงไปเป็นช่วงแล้วก็ล็อก
ครับ
ด้วย cable tie
ใช่ครับ
มัดด้วยเทปดำนะครับเนาะเทปพัน
ไม่
สายไฟ
ครับผมไม่ใช่เทปพันสายไฟครับเป็น cable tie ครับ
ครับผม เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอน เกือบสุดท้ายเนาะในการเอาท่อลงนะครับ
ใช่ครับครับ
ตอนนี้หย่อนลงไปกี่ท่อแล้วครับ
9 ท่อนครับ
9ท่อนท่อนละ4 เมตรเนาะ
ครับ
ก็คูณเอานะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้มันเป็นฝาปิดป่ะครับที่เป็นสีส้มเนี่ย
แม่นครับผมครับผมฝาครอบบ่อบาดาลครับ
ฝาครอบบ่อบาดาลนะครับ
ใช่ครับผม
ขนาด6 นิ้วเนาะ
ใช่ครับมันจะมีขนาดเดียวแต่รูออกจะมีหลายขนาด
ครอบได้นะครับตัวนี้ อ๋อแสดงว่าขนาดมาตรฐาน
ครับ ใช่ครับใช้ได้ทั้งบ่อ4 นิ้วได้ทั้งบ่อ5 นิ้วและ6 นิ้วครับ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะต่อเชื่อมไปกับ
ใน ครับผม
ท่อใช่ไหม
ครับในการวางเราจะใช้ขอบล่าง
ครับ
ลงล่างเพราะว่ามันจะล็อกพอดีกันกับตัว PVC ของบาดาลนะครับ
อ๋อ
ขอบล่างจะเป็นระหว่าง4 นิ้ว6 นิ้วเขาจะทำไว้เป็นล็อกเป็นล็อกครับผมใช่ฮะ
มันจะมีขอบล่างนะครับพี่น้อง ที่เป็น ลวดลายหน่อยเนาะขอบล่างครับ
ใช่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 
ดูนะครับตอนนี้ลงไปแล้ว9ท่อน
ครับ
ท่อนละ4 เมตรนะครับ ท่อบาดาล6 นิ้วนะครับ
ครับ
น้ำที่เจาะก็ประมาณ48 เมตรนะครับ48 เมตร แต่ว่า ระดับน้ำที่ขึ้นมาประมาณ8 เมตรเนาะ
ใช่ครับ
8 เมตรก็จะเห็นน้ำแล้ว
ครับ ครับ
น้ำขึ้นมาถึงแล้ว
หย่อนท่อลงไป8 เมตรชนน้ำแล้วครับ
ครับผม เดี๋ยวเราดูนะครับว่า มันจะแรงไหมเนาะ
ครับใช่
นี้ต้องขึ้นอยู่กับแดดนะครับ
เดี๋ยวไป
อันนี้เราหมุนท่อ
ครับ ส่วนบนครับ
ส่วนบนเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมก็จะเชื่อมกับท่อที่ส่งน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้เชื่อมกับท่อส่งน้ำครับ
ดูนะครับพี่น้อง ใช้แรงเยอะหน่อยเนาะหมุนเข้านะครับให้แน่น
ใช่ครับ ครับ
ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวมันหลุดนะครับ
ครับ น้ำจะซึมด้วยถ้าไม่แน่น
ครับผม
เราจะพาตัวนี้เป็นสนิม
ครับ
นั่น ไปหามตัวตั้งแผงมา ตอนก็เสร็จแล้วครับ
ขั้นตอนลงบ่อบาดาลนี้เรียบร้อยเนาะตอนนี้
ก็ ครับผมครับก็เหลือ ระบบวางแผงนิดหนึ่งครับขาตรงขาตั้งเสร็จหมดแล้วครับ
อ๋อ ก็มีเดี๋ยวแผงมาวาง
ใช่ครับผม
กับเชื่อมกับระบบพลังงานแสงเนาะ
ใช่ครับ
เห็นนะครับ ช่วงนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้งแผงเนาะ
ครับใช่ครับ
โครงเรียบร้อยเนาะ
ครับโครงเรียบร้อยครับ
โครงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็นำแผงมาประกอบนะครับติดตั้งตรงโครงที่
ที่วาง
เราวางไว้โครงนี้เอียงประมาณกี่องศาครับ
15 องศาครับผม
ประมาณ 15 องศา
ตามแกนโลกเราเลยครับ ครับแกนโลกบ้านเราอยู่ประมาณ15 องศา
ดูนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นพลังงานแสงโซล่าเซลล์นะครับ ต้องเอียงประมาณ45องศานะครับรับแสง
15
15เนาะ
แม่น15ครับ
15องศานะครับ ช่วงนี้เป็นขั้นตอนติดตั้งแผงนะครับ
ใช่ครับ
3แผงนะเนาะ
แน่นครับผม3 แผง
3แผงนะครับตอนนี้กำลังหมุนติดตั้งนะครับ
ครับ
ต้องประกอบให้มั่นคงหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
กันมันเลื่อนเนาะ
โครงสร้างต้องให้ดีครับ
กันมันเลื่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ควบคุมเนาะ
แมนครับตู้ control
ตู้ควบคุมนะครับตู้ control
แมนครับ
ตัวนี้เป็นสายอะไรครับ
MC4 เป็นสาย PV คือสายออกจาก แผ่นครับ
เป็นสายที่ออกจากแผ่นพลังงานเนาะพลังงานแสงนะครับ
ใช่ครับออกจากแผงครับออกจากแผง
ตัวนี้นะครับเป็นสายสีแดงเนาะ
ครับผมใช่ครับ
อีกเส้นหนึ่งก็เป็นสายสีดำ
สีดำครับ
เนาะ
ครับผม
มันจะเป็นขั้วบวกขั้วลบหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นขั้วบวกขั้วลบ
เนาะ เราจะ
แต่เวลาเราต่อออกมาจากแผงมันจะกลับกันเด้อครับ
ครับผม ดูนะครับ
ลบเป็นบวกบวกเป็นลบนะครับ
ช่วงนี้ก็
เอาวิ
กำลังต่อสายเนาะ
ครับผมเอาตรงนี้ไป
ต่อสายนะครับ แดดกำลังมานะครับช่วงนี้ กำลังติดตั้ง วงจรนะครับ เดินสายแล้วก็ใส่ท่อด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ท่อนี้ควบคุมอะไรครับท่อสีเหลือง
ท่อสีเหลืองเราไว้ไอเป็นกาดของท่อด้านในครับ ก็คือว่าความแข็งแรงคงทนกว่า
ครับ
ครับผม
เพิ่มความแข็งแรงให้กับสายด้านในเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยเดินเป็นระเบียบครับ
ครับ เสริมท่อนะครับท่อเหลือง ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ตอนนี้จะรีบให้ทันแดดนี่ครับ
ครับ ขั้นตอนใกล้ๆจะสุดท้ายแล้วนะครับ
แปลอันนี้
ตอนนี้เดินสายอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ต่อแผงวงจรครบแล้วเนาะ
ครับวงจรครบแล้ว
น้ำไหลแล้วนะครับพี่น้องดูนะครับน้ำไหลแล้ว
แต่แดดบางๆครับแล้วก็มี
ตอนนี้คือ
ครับ
แดดมันไม่แรงเนาะถ้าแดดแรงกว่านี้น้ำจะไหลแห้งกว่านี้นะครับพี่น้อง น้ำไหลแล้วไหลอยู่บนมือเนาะแบบนี้เนาะถ้ามีแดด
ไม่งั้นครับไหลอยู่บนมือครับ
อันนี้นะครับไหลแล้วแต่ว่า แดดยังอ่อนนะครับตอนนี้
แดดอ่อนครับ
แดดอ่อน ถ้าแดดแรงก็จะแรงขึ้นเนาะ
ใช่ครับ ถ้าแดดแรงจะแรงขึ้นครับ
นี่เด่น วงจรครบแล้ว
วงจรครบแล้วยังเหลือกาวครับยังไม่ทันได้ต่อกาวแล้วก็แท่งกาวยังไม่ทันได้ตอก
อันนี้ทดสอบกันนะครับ
อธิบายนะครับเนาะ
อธิบายการทำงานมันนะครับ
ครับ
มันจะ
ตัวนี้ได้111 โวลต์112 โวลต์นะครับผมตัวนี้คือโวลต์นะครับเนาะ
อันนี้นะครับ ครับ
เราอยากดูรอบเราดูได้ครับกดตรงนี้
ครับ
ครับมันจะหมุนไปตรงที่รอบตอนนี้รอบได้อยู่ที่ 2,000 กว่ารอบครับผมแต่แล้วทีนี้มันจะเป็นตัวนี้เป็นแอมป์ครับ
ครับ ครับผม
ครับเราจะได้แอมป์อยู่ที่ 3.7 แอมป์ครับแล้วก็วัตต์ตอนนี้เราได้ 435 วัตต์ซึ่ง
ครับ
มอเตอร์รับที่ 750 วัตต์ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับประมาณครึ่งกว่าๆครับผม
ถ้าแดดยิ่งแรงยิ่งไหลดีเนาะ
ใช่ครับถ้าแดดยิ่งแรงยิ่งไหลดีครับ
ถ้าแดดอ่อนก็จะไม่ไหลตรงนี้นะครับหลังจากเราติดตั้งเสร็จเราก็จะมี safety เนาะ
ครับผม
โดยการอะไร
ตอกแท่งกาวครับ
แท่งกาวเนาะ
ครับผม
ตรงนี้นะครับต่อไปแล้วนะครับ
ตอกลงไปเรียบร้อยแล้วครับมิดเลยครับ
เป็น แท่งกาวสายดินเนาะเขาเรียกว่าสายดินเนาะ
ครับสายดินครับอย่าให้โผล่ด้วยถ้าโผล่เราจะเดินสะดุดครับ
อ๋อนะครับ
แต่ ครับตัวนี้ก็เป็นเซิร์ชกันฟ้าแต่วงเล็บว่าถ้าฟ้าลงเต็มๆก็หมดแล้วครับไม่มีเหลือหรอก
ครับ หมายถึงว่าป้องกันฟ้า
มันก็กันไม่ได้ถ้ามันลงเต็มๆนะครับ
ครับ
ถ้ามันลงตรงนี้แต่ลงบริเวณข้างๆโอเคมันพอป้องกันได้ครับ เวลาเราหย่อนลงแบบนี้เอาเครื่องได้น้ำน้อยแท้ การไหลของน้ำคือองศาเฉียงมันจะไหลเร็วกว่า พอเวลามันไหลเร็วกว่าครับมันแน่เมืองคือยังน้ำมันน้อยครับแต่
อ๋อ น้ำหลอกเร็วเนาะ
ใช่ครับ แต่องศาของน้ำทีเนี้ยถ้าเรายกขึ้นแบบเนี้ยครับ
ถ้าเรายกขึ้น มันจะไหลช้าขึ้น
เราจะเห็ นน้ำเยอะขึ้น
ครับผม
ครับเพราะว่าบ้านเฮากับน้ำมันโตนนะครับ
น้ำไหลแล้วพี่น้อง
ครับ
ไหลดีปะยังเนาะ
ครับผมพรุ่งนี้ค่อยดูอีกทีหนึ่ง
อันนี้แดดยังไม่แรงเนาะ
ครับเดี๋ยวตะวันจะตกแล้วครับ
ครับ โซล่าเซลล์เพื่อการเกษตรนะครับ ของหัวหน้าสองเนาะชุดนอนนาก็มีเนาะ
ครับผม ครับมีครบชุดแล้วหลายๆชุดครับผม แล้วทีนี้ถ้าเราจะปิดนะครับเนาะเรากด off ตัวนี้ครับ
โอ้ออฟ
off ตัวนี้ครับ
ดูตรงนี้นะครับพี่น้อง
ครับนี่คือสาธิตนะครับ
off มันก็จะขึ้น
ปิด
off เลยนะครับ
ครับน้ำหยุดการไหลครับผมใช่ครับ
น้ำจะหยุดเลยนะครับ
ครับเสร็จแล้วเราก็ลงเบเกอร์ไว้
ถึงมีแสงก็ไม่ไหลเนาะถ้า off แล้วเนาะ
ครับผมใช่ไม่ครับ วันพรุ่งนี้ถ้าเราไม่ลงเบเกอร์นี้ไว้พรุ่งนี้มันจะทำงานเองมันตรวจสอบแสงพอแสง
โอ้แสดงว่า
ครับ
พอ
เดี๋ยวนี้เบเกอร์ขึ้นอยู่
แมนครับเบเกอร์ขึ้นอยู่
ถ้าเอาลง
ถ้าเอาลง
มันจะบ่ทำงาน
ไม่ทำงานครับผม
โอ้
ต้องเอาตัวนี้ลงด้วยนะครับพี่น้อง
ครับ
ต้องเอาเบรกเกอร์ลงถ้าเรา
โอเค
ใช่
ต้องการให้มันหยุดเลยเนาะ
ครับผมตอนเช้ามามันก็ไม่ทำงานครับ
เออ
ครับแต่ถ้าเรา off ไว้เฉยๆตอนเช้ามามันจะทำงานเองมันครับ
ถ้า
มันจะอัตโนมัติ
บ่โอเค
ใช่ครับ
โอเค
โอเคโอ
ผมครับครับ
้
แต่ถ้าเราจะเปิดอีกทีหนึ่งก็แค่โยกเบเกอร์ขึ้นเ
เออ
โอเคเอาขึ้นเนาะ
ขาจะเช็คกระแส
มันจะทำงานของมันเอง
ครับผมแล้วเขาจะทำงานเองครับผมแล้วน้ำก็ไหลครับเขาก็ทำงานเองเขาครับผม
อ๋อมันก็ทำงานเองอ๋อ ครับผม ง่ายๆเนาะ
ง่ายๆครับ
โอเคนะครับพี่น้องง่ายๆนะครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ติดต่อคุณสองได้ครับ 086 686 9637เนาะคุณสองอำเภอปางกูศรีสะเกษนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ อำเภอปางกูครับผม
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ